อยากให้แฟนคิดถึงอยากให้แฟนถวิลหา เลขหกสี่หกคุณต้องมี กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการศัลยกรรมดวงรายการที่จะวิเคราะห์โชคชะตาชีวิตของคุณรวมไปถึงครับเก็บความรู้ดีๆที่จะมาแนะนำให้คุณรับทราบรับชมกันนะครับกับผมซินแสซีนั่นเอง อย่างที่ผมได้บอกกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับว่าหกสี่หกนั้นมีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการคิดถึงการถวิลหาโดยตรงเลยทีเดียวอันเนื่องมาจากนะครับเลขหกเป็นตัวแทนของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวในเรื่องของความรักและก็ในส่วนของดาวพุธซึ่งเป็นตัวแทนของเลขสี่นั้นจะแทนถึงในเรื่องราวทางด้านการคิดนะครับการเจรจาการสื่อสารนั้นๆเมื่อเอาสองเลขนี้มารวมกันก็ย่อมหมายถึงการคิดถึงในเรื่องของความรักคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งนั่นเอง จึงเป็นสาเหตุเช่นนี้ครับว่าใครก็ตามที่รู้สึกเหมือนว่าตอนนี้นั้นแฟนไม่รักเราเลยไม่นึกถึงเราเลยไม่แคร์ไม่มีความรู้สึกดีๆกับเราเลยลองหาเลขโทรศัพท์ตัวนี้มาใช้นะครับหกสี่หกจะอยู่ตรงไหนของเบอร์โทรศัพท์ก็ได้บางท่านอาจจะอยู่ในเลขท้ายสามตัวก็ได้ครับหรืออยู่ในช่วงระหว่างกลางของเบอร์โทรศัพท์ก็ได้แต่อย่างน้อยขอให้มีหกสี่หกผสมผสานอยู่นั่นเองครับลองไปใช้ดูนะครับ นอกเหนือจากเบอร์โทรศัพท์ที่ส่งเสริมดวงชะตาคุณแล้วนะครับเรายังมีเทคนิคดีๆอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำหอมนั่นเอง น้ำหอมนิชาภานะครับโค้ดหกสี่หกก็ยังสามารถเสริมดวงความรักของคุณได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับด้วยเลขหกนั้นแทนถึงในส่วนของดาวพระศุกร์ใช่ไหมครับเวลาคุณนำมาใช้เนี่ยนอกเหนือจากฉีดในส่วนของลำคอแล้วก็ใบหูหรือจุดต่างๆที่คุณอยากจะใช้แล้วผมมีเทคนิคดีๆให้ครับ ดาวพระศุกร์แทนถึงใต้พื้นที่นิ้วโป้งของเราก็แนะนำนะครับให้ฉีดเข้าไปด้วยและรวมไปถึงครับเลขสี่แทนถึงดาวพระพุธก็อยู่ที่นิ้วก้อยของเรานั่นเองก็แนะนำให้ฉีดไปด้วยนะครับเวลาคุณจะใช้น้ำหอมชนิดนี้แล้วก็ผมแนะนำเลยครับว่ากำลังจะนัดเดทใครก็แล้วแต่เนี่ยแนะนำให้ฉีดตรงนี้ไปเพราะจะทำให้เขานั้นคิดถึงเราตลอดเวลาหลังจากได้พบเจอเจอครั้งแรกแล้วนะครับ จบกันแล้วนะครับกับเลขหกสี่หกนั่นเองจำไว้นะครับหกสี่หกนั้นเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวทางด้านความรักที่ต้องการให้ใครบางคนคิดถึงเราโดยตรงนั่นเองในส่วนของคลิปหน้านั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็ติดตามรับชมได้ในรายการศัลยกรรมดวงกับผมซินแสซีครับ
ร่วมจัดทำโดยสบู่สมุนไพร สบู่วิพาดา และ SPY Cosmetic รับผลิตครีมบำรุงผิวทุกชนิด